วันนี้จะมาแชร์เคล็ดลับความสดใส พลังอันล้นเหลือของดิฉันดาวใจไพจิตรค่ะ หลายคนชอบถามว่าเอ๊ะทำไม ดาวใจถึงมีพลังทำงานได้ทั้งวันน่ะ เคล็ดลับของดาวใจก็คือดื่มกาแฟ แต่ไม่ใช่กาแฟอะไรก็ได้ ต้องเป็นกาแฟ สวคอฟฟี่พลัส28 กาแฟนี้ใส่สารสกัดที่ดีๆแพงๆ ช่วยบำรุงร่างกายไว้เยอะมาก ทั้งโสม ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ งาดำ วิตามิน B3 B6 B12 แค่ดื่มกาแฟสว ก็เหมือนได้กินอาหารเสริมดีๆ บำรุงร่างกายไปด้วยทุกวัน แก้วเดียวจบสดชื่น พลังมาเต็ม ที่สำคัญกาแฟสวอร่อย ดื่มง่าย เป็นกาแฟสุขภาพที่ปรุงรสมาดี หอมโสม หอมกาแฟอร่อยมาก กลมกล่อม อร่อยแบบสบายใจ ดีต่อสุขภาพของตัวเองค่ะ นี่ก็แนะนำเพื่อนไปหลายคน ใครใครได้ชิมแล้วติดใจทุกคน วันนี้นะคะ เลยมาแนะนำมิตรรักแฟนเพลง อยากให้ลอง จะเป็นสวสูงวัยหรือสวสวยหล่อสมวัยก็อร่อยได้ทั้งบ้านค่ะ ใครสนใจกาแฟสว โทรเลยค่ะ 02 105 4179 02 105 4179